มันขั้นนี้เองอะขั้นไออะ
อะไรวะ
ภาษา
อะไรวะพูดเองจำไม่ได้
มันคือภาษาโรมันปะ ถ้าจะไม่ผิดก็อันนี้ก็สองอันนี้ก็สองเอ้ยอันนี้หนึ่งอันนี้สองนะ ภาษาโรมันปะแต่ว่ามันปลาไม่ยังเลยวะ
ป่านีโมนีโม
นิโม่คุณอะเกิดขนาดนี้
อะไรคุณว่านีโมเหรอนีโมแค่ไม่ได้เอา
นี่คุณถามหากระดูกอยู่ใช่ไหม
อะไร
กระดูกนี่เป็นล้านนี่ไม่เอาเนี่ย
ขี้เกียจอ่ะ
พี่
ผมไม่ก็ควรใส่หมวกกบแล้วทำไมคุณไม่เอาให้ผมอ่ะ
ไม่เอายังไงอ่ะ เอ้า มันอยู่น้ำ ไม่อยู่ใต้น้ำซะหน่อย
เดี๋ยวผมเผลอดำน้ำอ่ะ
หมวกกบ ก็มีหน้าที่ดำน้ำ
เดี๋ยวมันดำน้ำอ่ะแต่มันดำน้ำอ่ะ
มันดำน้ำ คุณก็ดำได้นี่
ไม่ได้
ก็แค่คุณ
ไม่ได้
ดำนี่
ไม่ได้
ผมฮุบหมดเลยเนี่ยไม่เอาไม่เอาแล้ว
นะ ก็หนุ่มน้าเลย
ไม่กินด้วยหนมอ่ะไม่เอาไม่ชอบ ปลาโคตรเยอะเลยก็ว่ามันเหล็กอะไร
ตายนะ
ต้องกำจัดทิ้งนะไม่งั้นเราเหล็กกันตายแน่คนก็จะได้เห็นหนมสโลตลอด เขาขนาดนี้ต่อยกับผมเถอะนะ มาต่อยในน้ำเปล่า
ได้
ฮะ
โอ้เป็นตัวที่กินแน่ละ กินนั่นแน่
โอ้ย ตาคนเยอะแล้วทำไมยังไงมีจระเข้ตรงนี้เลย้วะ
โอ ปลาโคตรเยอะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหรอ โคตรเยอะแล้วก็ หมดแล้ว หมดแล้ว ไวแสนไวจริงๆนะ โอ้ เขาเป็นไรวะเขาแบบไม่มีอะไรพูดอีกแล้วเหรอ คุณ
ผมเป็น
เป็นไรเนี่ยกินยาเกินขนาดหรือเปล่า
กอสกบอล
ไปปลูกฟางไปปลูกฟางไปไอ้ทาสเอ๋ย ทาส <laughs> ขี้ข้าค่ะ ไปเลยไป
เดี๋ยว ตกขึ้นแน่ตอนคืนเดี๋ยวไปตดใส่หน้าแล้วก็เครียดปาก
พูดอะไรครับ
พูดว่าเครียดปากคุณอะ
เครียดเลยเครียดอะไรเครียดอะไรเขียนปากเลยเขียนอะไร
โอ้ยไปเหยียบไอ้ตีนสกปรก
ตีเราเอ้ยอย่าพูดอย่างนั้นดี ผมก็ใส่รองเท้านะ
ไม่ได้ใส่
เออไม่ได้ใส่ว่ะ แต่ก็มีแต่ตีนก็สะอาดนะผมเพิ่งลงน้ำเท่านั้นเอง
แต่ว่ามันเค็มไงเดี๋ยวผักตาย ผักไม่ชอบ
ผักไม่ตายหรอกมันอาจจะขาด
ผักชอบน้ำจืด
สารอาหารก็ได้หรือวิตามินซีอะไรก็ได้
ผักชอบกินน้ำจืดผักชอบกินน้ำจืดอย่าเถียงผัก
หรือ ผักไม่ใช่พ่อแห่งขนมเท่าไหร่
ผักอย่าเถียงผักเดี๋ยวผักตบหัวทิ่ม
เฮ้ย ผักก็มีชีวิตเหมือนกันนะแต่ว่าผมกินมันเดี๋ยวผมกินมันบ่อยมากเลยนะ
ก็ใช่ไง ตีนผมอะล้างก่อนขึ้นทุกวัน
โทษทีแต่ผมไม่กินผักว่ะ
ผมเอาไว้งัวกิน
แล้วข้าวมันเป็นผักเมื่อไหร่วะ
ผมเอาไว้ควายกิน
มัน ข้าวก็เป็นผักว่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะผมตก
คนบ้าอะไรวะไม่กินข้าว
การงานว่ะ กินเนื้อ กินกับนะ <laughs> ไม่กินข้าว
อ๋อคุณกินแล้วคุณก็ลากไปในน้ำเลยใช่ไหม
ปกติไม่ได้กินนะครับ เพราะผมอิ่มตลอดเวลา
อร่อย แซ่บไหม
เดี๋ยวพูดตามตรงนะ
แซ่บบ่
ถึงเรามีข้าวแต่
แซ่บบ่ แซ่บบ่
ปู
แซ่บบ่
ไม่ ผมเป็นคนอีสานผมไม่ใช่อีสาน แล้วผมโดนเสา
แซ่บ
โคตรเท่ไล่ด้วยโคตรเท่อะ เท่เกิน ผมชอบแล้วเนี่ยเสาวันเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันว่าพ่อความอะไรแต่ผมเจอกบด้วย ผมเจอหมูฮ่าฮ่าว่ะทุกคน เฮ้ย
1 2 3 4 5 6 7 8
อย่างงี้ ผมก็ต้องจับมันแล้วแหละ มามีกี่ตัว เฮ้ย
มามีเป็นพันล้านตัว
ใส่ได้ ระหว่างที่ผมอยู่กับความเป็นความตายผมก็มาสนใจกบก่อนนะ เฮ้ยผมได้หมูฮ่าฮ่า
ฮ่า ไม่ยอม
หมูฮ่าฮ่าฮ่า
อุ้ย บาลากอโตแล้วโอ้ยนี่สุกเกินอ่ะโอ้เสียดายเลย
อ๋อมันก็กบเป็นตัว
อันนี้สุกเกินแล้ว
เฮ้ยอะไรวะ ว้าวเฮ้ย ผมเจอนก
อุ้ยนกชอบเลยอ่ะมะละกอนกชอบแน่
ยักษ์ว่ะ
เหยียดไปนกสักตัวดีกว่า
นกแม่ค้าไปกินมะละกอด้วยเหรอแล้วผมไม่รู้เลยนะมัน
มันกิน
ไม่รู้ซ้ำนะมันในแม่ค้ามีมะละกอด้วย
ชีวิตจริงยังกินเลย
ฮะ
ชีวิตจริงยังกินเลย
มันก็กินนะแต่แม่ค้ามันมีที่ไหนกันนะมะละกอเนี่ย
มันมี ผมปลูกไว้อ่ะ
มะละกอคุณนะมะละกอยาวไม่ถึงกี่เมตรเลยซ้ำ
ไม่ใช่มันคือมะละกอ ต้นไม่เคยต้นมะละกอความจริง มันยาวกว่านี้อีก
ที่ผมเห็นเมื่อกี้ไม่ยาวเท่าขาวเลยซ้ำ
ก็มันยังไม่โตไงมะละกอใช้เป็นปี
มะละกอที่ผมเห็นมันไม่ได้ เป็น แบบนั้นนะ
แต่ว่ามันเป็นสายพันธุ์ใหม่ไม่รู้จักไง ปลูกมาจากออสเตรเลียเลยฮะ
<laughs>